นั่นแหละพี่น้องค่ะ <laughs> เจอกันตอนเย็นๆแล้วทีนี้ Khawnorkna ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องช่วงนี้ถ้าไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ พี่น้องค่ะ มันยังไงก็ไม่รู้มันเกิดเรื่องเศร้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่มีแรงจะมาพูดไม่อยากมาพูดอะนะก็มันเรื่องเศร้ามันไม่ค่อยยิ้มแย้ม แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่บ่าวก็เขาก็เศร้านะเศร้ามากเลยแม่เป็นโรคร้ายอะดูว่าเขาร่าเริงอย่างนั้นแหละแต่มันเป็นอะไรที่ไม่ดีในโรคร้ายของแม่นะคะ พี่น้องขาเป็นอะไรที่ไม่ดีกับตัวเขา แล้วแฟนเขานอกนาก็เศร้าตามไปด้วยค่ะ นั่นแหละ ก็เงียบๆนะ ต้องขอโทษขอไปจริง ๆ นะต้าไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจอตอนเย็นๆนะ6 โมงเย็นตอนนี้ ก็ ข้าวนอกนาก็กลับจากทำงานนะตอนบ่ายๆทานก้งทานข้าวเสร็จ เก็บโน่นเก็บนี่ในบ้านแล้วก็หาบน้ำหาบน้ำเสร็จเนี่ย ก็มานั่งอยู่ในห้องนอน นั่งอยู่ในห้องนอน6 โมงเย็นก็มืดแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนวันเสาร์กลางคืนอะนาฬิกาหมุนกลับ1 ชั่วโมง นาฬิกาหมุนกลับ1 ชั่วโมงเหมือนกับว่าตอนนี้6 โมงเย็นตามจริงมันเป็น1 ทุ่มแล้วถ้าไม่หมุนกลับอะค่ะพี่น้องขานั่นแหละ นาฬิกาหมุนกลับ1 ชั่วโมงทำให้มืดเร็วตอนเช้าก็มืดนั่นแหละ แล้วคนก็ไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันมืดแล้วก็ต้องเปลี่ยนนาฬิกาหมุนนาฬิกากลับ1 ชั่วโมงอะค่ะ ก็พี่บ่าวนั่งอยู่ข้างนอก นั่งทานอาหารอยู่แล้วมั้งพี่บ่าวก็หยุด holiday เนื่องในวันเกิดของเขาจนถึงวันพฤหัสอาทิตย์นี้ค่ะ จนถึงวันพฤหัสนั่นแหละ แล้วเขาก็ไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยได้มา เพราะว่าเขาแม่เขาป่วยป่วยอะค่ะ พี่น้องขาป่วยโรคร้ายอะแม่ป่วยโรคร้าย นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วทีนี้ Khawnorkna ก็วันนี้ก็เศร้านะพี่น้องขามัน <laughs> ชีวิตมันก็มีอย่างเงี้ยนะ มีเศร้ามีความสุขนะเป็นช่วงๆวันนี้เป็นวันที่ว่าเผาศพพี่ชายกับพี่น้องขาวันนี้วันจันทร์เผาศพพี่ชายเรียบร้อยค่ะวันนี้ นั่นแหละ วันเผาศพพี่ชายข้าวนอกนาอาบน้ำเสร็จ ไม่แต่งนุ่งแต่งหน้าอะไรเลยค่ะ เพราะว่าทาแต่ครีมอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวก็ไม่ออกไปไหนแล้วนะ มันมืดแล้ว แล้วก็เศร้านะคิดถึงก็นะ พี่ชายอะพี่น้องขาเพราะว่าพี่น้องอะนะก็นั่นนะคิดถึงแล้วก็เสียใจนะเสียชีวิตไปอะพี่น้องขา นั่นแหละแล้ว เขาก็ เหมือนบางคนบางครอบครัวมีพี่ชายพี่สาวกันหลายคนนะ อยู่หลายคนพ่อแม่มีลูกหลายคนไม่ใช่ทุกคนจะถูกกันจะพูดดีกันได้นะบางคนก็ทะเลาะกันเหมือนคนนี้ทะเลาะกับคนนั้นคนนั้นไม่ชอบกับคนโน้นนะพี่น้องจ๋า ไม่ใช่ว่านั่นกันทุกคนนะคุยกันได้ทุกคนไม่ใช่นะพี่น้องก็เหมือนกัน แล้วบางทีพี่ชายกับน้องสาว จะพูดถึงพี่ชายบางคนก็ไม่ใช่เป็นพี่ชายที่ดีก็มีนะ เห็นข่าวเยอะแยะเห็นไหมคะพี่น้องบางทีพี่ชายข่มขืนน้องสาวมั่ง ทำร้ายน้องน้องน้องหรือทำร้ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันอะไรก็มีนะเยอะแยะหมดเลยตามที่ข่าวเราได้ฟังอะนะ พี่น้องค่ะพี่ชายอะ ไม่ใช่ว่าเป็นพูดกันถูกคอแล้วจะดีกันทุกคนนะไม่ใช่บางทีก็ทำร้ายกันแล้วอย่างโน้นอย่างนี้กันตามที่ นั่นเลยค่ะตามที่เราเห็นในข่าวอะค่ะพับผ้าไปด้วย <laughs> นะตามที่เห็นในข่าวนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่พี่ชายของ Khawnorkna นะ เขา เราไม่เคยที่จะอะไรอ่ะพี่น้องเราไม่เคย ที่จะมีเรื่องอะไรกันเราไม่เคยมีเรื่องมีอะไรกันนะ ก็ดีอ่ะช่วยเหลือคือว่าไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมากแต่ก็ให้ความรู้สึกดีๆกันก็พอแล้วไม่ต้องช่วยเหลือนะพี่น้องนะว่าไหม นั่นแหละตอนที่มาอยู่เนี่ยพูดถึงนะนึกถึงเขาตอนที่มาอยู่เนเธอร์แลนด์ใหม่ๆนะหลังจาก2 ปีเรากลับไปบ้าน กี่ครั้งกี่ครั้งตอนเรากลับไปนะแกก็จะมานะที่บ้านของพ่อแม่นะแกก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์ มา standby ว่าจะไปไหนจะไปซื้ออะไรจะไปส่งอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องจะไปส่งอะไรอย่างเงี้ย มา standby อยู่ว่าถ้าจะไปไหนก็ไปส่งอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อของกินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างนั้นเลยค่ะพี่น้อง แล้ว ครั้งหลังๆพอลูกเขา Khawnorkna ไม่ค่อยรู้จักลูกเขานะแล้วลูกผู้ชาย ผู้ชายอ่ะเป็นลูกของพี่ชายอ่ะก็ไม่ค่อยรู้จักกัน เขาก็ถามว่า ตอนนั้นเราขี่รถมอเตอร์ไซค์กันอยู่แล้วไปสวนกันนะคะเขาก็ถามว่าเห็นหลานไหมเมื่อกี้เห็นหลานไหมเขาว่าหลานนะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปเห็นไหมหลานคือว่าลูกของเขาอะนะโตแล้วแหละโต20 ปี21 22 ปีเราก็ไม่ค่อยรู้จักนะพี่น้องนั่นแหละ แล้วเขาก็จะถามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นห่วงเวลาเราไป จากเนเธอร์แลนด์เนี่ย ลูก Khawnorkna ก็ไปด้วย เขาก็จะมาเล่นกับลูกแล้วถามว่าจะไปนั่งมอไซค์กับลุงไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง ก็คิดถึงเขานะก็ไม่ต้องมาช่วยเหลืออะไรหรอกคนเรานะ แค่อย่าทะเลาะกันก็พอแล้ว พี่น้องกันจริงไหมครับพี่น้องกาแค่อย่าทะเลาะกันก็พอแล้วนะ คิดถึงเขาอุ้ย <laughs> เย็นๆอากาศก็เลยต้องใส่เสื้อคลุมอยู่ในห้องนอนก็ใส่หน่อยแต่มันแขนสั้นมันบางๆก็เย็นนะพี่น้อง นั่นแหละ ก็วันนี้พี่ชายก็ไม่มีแล้วเผาไปแล้วร่างกายนะคิดถึงเขาอะนะ คิดถึงตะโกนกันโหวกเวกอย่างที่ Khawnorkna บอกนั่นแหละเวลาเจอกัน แล้วก็เศร้าคิดถึงอยู่นะคิดถึงนะพี่น้อง อย่างที่ Khawnorkna บอกว่านั่นแหละ บางคนในครอบครัวไม่ถูกกัน กับคนโน้นไม่ถูกกัน กับคนนั้นไม่ถูกกัน แต่ Khawnorkna น่ะกับพี่ชายอ่ะไม่มีอะไรที่ว่าเป็นอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่ไม่ดีความทรงจำมันอยู่ไม่มีค่ะ ไม่มีนั่นแหละ แล้วบางทีนะ บางทีถ้า พี่น้องผู้หญิงคนนั้นไม่ถูกกันกับพี่ชายคนนี้ก็คุยกัน แล้วบางทีก็ว่า เอออย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปยุ่ง เพราะว่าเขาไม่ถูกกัน แต่ส่วนตัวเราไม่มีปัญหาอะไรกัน เราก็คุยกันได้กับพี่ชาย แกไม่เคย แก ไม่เคยได้แบบไม่มีความรู้สึกว่าแกจะทำร้ายจิตใจเราเป็นอะไรที่เสียใจ ทำร้ายพูดจาไม่ดีกับเรานั้นเราไม่เคยเจอนะเราไม่เคยเจอด้วยกันน่ะ แกมีแต่พูดดีๆ แล้วทีนี้ก็ นั่นแหละพี่ชาย ทุกคนทุก ส่วนตัวทุกคนก็แตกต่างกันนะ พี่น้องกันก็ไม่ใช่ว่าจะถูกคอพูดถูกคอกันทุกคนนะคะพี่น้องจริงไหมคะจริงไหมนั่นแหละก็เป็นอย่างเงี้ยแต่สำหรับ Khawnorkna แล้ว เขาไม่ นั่นอะไรค่ะ ก็เลยนั่นแหละวันนี้มานั่งพับผ้าอาบน้ำเสร็จ เล่าเรื่องพี่ชายนะเศร้าๆคิดถึงพี่น้องกา เศร้าๆคิดถึงค่ะ <laughs> นั่นแหละคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ พี่น้องก็มานั่งพับผ้าอาบน้ำเสร็จตอนเย็นๆหน้าสดๆก็มา พูดคุยเล่าเรื่องพี่ชาย เผาพี่ชายวันนี้ค่ะพี่น้องนั่นแหละ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะมีอะไรชีวิตประจำวันนะคะพี่น้องค่ะ มาเล่าสู่กันฟังพี่น้องก็คอมเมนต์มาพูดคุยนะคะพี่น้องค่ะมีอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ นั่นแหละก็ ชีวิตคนเรานะมีแค่ครั้งเดียวนะพี่น้องจะทำอะไรที่เราคิดว่าเราทำให้ดีที่สุดนะ เราพยายามไม่ทำอะไรผิดไม่ทำอะไร ร้ายจิตใจคนอื่นนะจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองทุกคนนะเท่าที่ตัวเองทำได้แหละ แต่ บางทีเราอาจจะทำอย่างนี้คนอื่นว่าไม่ดีอะไรก็ได้แหละแต่ใน จิตใจของเราเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะพี่น้อง นั่นเลยค่ะป้าไปด้วยพูดคุยไปด้วย <laughs> นั่งใส่เสื้อบางๆอยู่ <laughs> นั้นก็นกนามาคุยกับพี่น้องสบายใจอีกขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณ ทุกกำลังใจเลยนะคะทุกกำลังใจแล้วก็ทุกคอมเมนต์อะไรก็ตามขอบคุณมากๆข้าวนกนาไปก่อนแล้วนะคะไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>